ครับ วันนี้เราก็มาเดินตลาดนัดคลองถมกันอีกวันครับ วันนี้ตลาดคลองถมกันอีกวันครับ คลองถมพนมสารคามครับ นอกจากโควิดตั้งแต่โควิดจางหาย ตั้งแต่โควิดเริ่มจางมาก็มีโอกาสได้มาเดินครับ นี่ครับนี่ครับมันมีของ เก่าๆครับ ของมือสองให้เราได้เลือกและให้เลือกใช้
เท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม
มีดมีด
มีดมีดมีด
หกร้อย
อืมครับ เนี่ยมันมีของเก่าๆครับให้เราเลือกใช้ นะครับ
นี่โคมไฟเพื่อชีวิต
โอ้โหเขาบอกโคมไฟเพื่อชีวิต ไม่ไหวแล้วครับโคมไฟเพื่อชีวิต ใหญ่เกิน
ผมทำให้มันแปลกๆ
นะครับใหญ่เกินครับ เนี่ย เราเดินหาของใช้ครับวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันหยุดครับเป็นวันหยุดและเป็นวันที่ว่า โควิดก็ เริ่มสั่งซาครับตลาดนัดก็เริ่มเปิดเริ่มเดินได้ ถึงจะเดินไม่ได้แบบ ถึงจะเดินไม่ได้แบบเต็มที่ก็ยังพอมีให้เดินให้ชมครับ เนี่ย เราเองจะเดินหาของใช้ไม่ได้เลยครับ เนี่ยมีให้ชมกันทุกอย่างครับ
แล้วป้อม
เดี๋ยวเราก็จะดูของใช้กันไปเรื่อยๆครับ
ต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย มันมีกลายพันธุ์เลยนะ
นี่ต้น
อ๋อเหรอ
ต้นอะไรเพื่อนๆดูเอาครับต้นอะไร เนี่ย เพื่อนๆดูว่าต้นอะไรครับ
มันชิมได้ไหมจะรู้เป็นของแท้
<laughs> ไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่ให้ดูว่าต้นอะไร <laughs> ดูเอาอ่านเอาครับ
เซลล์พวกตาแล้ว
นี่ฮะ ใครสายตาไม่ดีต้องเอานาฬิกาเรือนนี้ไปดูฮะเห็นไหมครับ เรือนอ่านี่ฮะ ถ้าบอกว่าสายตาไม่ดีต้องเล่นเรือนนี้เลยครับ เต็มตาเลยครับ จะบอกว่ามองไม่เห็นนี่ต้องเอาโขกครับ อะไร
ก็แปลกๆที่มีกุญแจ
สนใจอะไร ไหน
ผมก็แปลกๆดี
อ๋อพวงกุญแจ
หกสิบได้ไหม
อืม
ก็ต้องของมีไว้ต่อ
พวง นี่พวงกุญแจครับหาของใช้ครับหาของ
ไหนก็แบบว่าหกสิบแล้วกันนะ น่าได้
หาของใช้กันเรื่อยๆครับ
หกสิบ